หาพ่อ<ม>าหาแม่หาพ่อมามาได้นำ้ไนำไหมเอาสิโดดตานป้าเขาคนนีนโอ้อยหญ่ใหญ่สูงไปเนี่อยๆไม่ไปหรอกไม่ไปแล้ว,มลวไม่ไปแล้วเหนื่อยใครห้องบนอะ่ะเฟชเชอร์คา,าบิ เ้าใครอยู่หัวมันเนี่ยเป้ดเราสกิดหนาวไปไตีนหน่อยะพี่พอยเขาทำอะไรกันนี่เลยไปเขาคุยเขาพูดอะไรกัน giặc ngân và vắt nữa. Give nè, a mẹ cà Maman ghê tạp. Maman bò, tạp. Maman ghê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  tạp. โอ้ขาดําเปื้อนเลยหนูไปเหยียบอะไรมาล่ะลูกหนูหยับขอนหนูหยับขอนขอนอะไรมานอนเนี่ยอ๋อนอนหยยบนอนออกแล้วค่ะจิวิวแตงกิวอดอาะตอนี้สบายแผลเลือดจึงไม่หมดเหรอไม่ใหญ่ดูสิดืีม่ไหนอลูกโอ้โหแผลเลือดเลยดึงออกเลยดึงออกเลยดึงออกเลย รับกดสุดกัญญาเช็คให้นะคะหายยังคะคอยหายคอยหายคอยเช็คให้คอยเช็ดให้เออเออคอยเช,ช็ดให้เหรอี่นะ้อออกแล้วเรียกแล้วออกแล้วเหรอ,อะคะออขอบคุณค่ะอ,อ,อันนี้ไปให้ยาบีบไปให้ยาบีไป ห้ยาบีดแลยไปหายาบีดตับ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 ตั่คนสาย้าม่างนีก็จะประสกการณกเราเรต้องประสบกันนประสบการณ์น่สีสเก็ตประสบกันกับบมีประสบการณ์เด้